ตอนนี้นะคะทางช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์นะคะ ก็ได้อยู่นี่เลยค่ะ ปากอุโมงค์รถไฟผาเสด็จนะคะ ซึ่งจะมารอดักถ่ายขบวนแรกเลยนะคะ ที่จะอาผ่านอุโมงค์มานะคะ ก็เป็นขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ อุบลราชธานีกรุงเทพค่ะ โอ้นี่นะคะ ตอนนี้เรายืนท่ามกลางสายฝนเลยนะคะเนี่ยฝนตกอยู่ค่ะทุกคน ด้านในนะคะจะเห็นไฟเลยนะคะ ไฟภายในอุโมงค์เปิดส่องสว่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถใกล้จะมาแล้วค่ะ แม่ตอนนี้เหมือนกับเทสระบบระบายน้ำเลยนะคะ ดูสิคะน้ำนี่ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ เห็นไหมเสียงแบบเสียงน้ำไหลเลยอะตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ นู่น ดูด้านหลังปากอุโมงค์ผาเสด็จนะ หมอกเต็มเลยค่ะ เป็นวิวที่สวยมากเลยค่ะ แทบไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ ปกคลุมไปด้วยหมอกค่ะ เพราะว่าฝนตอนนี้ก็ยังตกกระปิบกระปอยตกปอยๆอยู่นะคะเนี่ยตอนเนี้ย ภาพนะคะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะอุโมงค์รถไฟผาเสด็จนี่นะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์รถไฟคู่ทางเดียวค่ะ ที่เจาะลอดเทือกเขาดงพญาเย็นอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในไทยนะตอนนี้เลยนะคะ มีความยาวถึง ห้าพันสี่ร้อยแปดจุดหกเก้า เมตร อุโมงค์นี้นะคะก็จะกว้าง สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตร และสูง ห้าจุดเก้าศูนย์ เมตรค่ะ โอ้โห ดูสิคะทุกคนเราเนี่ยมาถ่ายท่ามกลางสายฝนเห็นไหมคะ สายฝนหล่นเป็นแบบเม็ดๆเป็นสายๆเลยอะนี่นะคะ เดี๋ยวขบวน เจ็ดสิบสอง นะคะ จะมาทางนี้นะคะ เป็นรางล่องนะคะ รางที่ติดอยู่กับเราเนี่ยนะคะ แล้วก็จะลอดนะคะ พาดผ่านอุโมงค์เข้าไป แล้วเราก็จะรอต่อค่ะ เป็นขบวน เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ขบวน เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยจะออกจากอุโมงค์ค่ะ มาจากอุโมงค์ทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเรารอรับชมกันต่อเลยค่ะมาแล้วนะคะ ขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสิบสอง อุบลราชธานี กรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะรอดอุโมงค์รถไฟผาเสด็จค่ะ นี่ก็เป็นขบวนแรกนะคะ ที่ได้รอดอุโมงค์รถไฟผาเสด็จที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ เสียงรถไฟกำลังลอดอุโมงค์เนี่ยดังกังวานออกมาด้านนอกเลยนะคะ เนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนเลยค่ะ โอ้ได้ยินเสียงพัดลมระบายอากาศภายในอุโมงค์ไหมคะ ดังมากเลยค่ะ หลังจากเปิดพัดลมระบายอากาศมาได้สักพักนะคะ ก็จะมีควันค่ะ โห ระบายออกมาเนี่ยกลิ่นเหม็นมากเลยนะคะ ได้กลิ่นเนี่ยชัดเจนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ควันขาวๆจางๆ เป็นควันไอเสียนะคะ จากรถดีเซลรางที่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มีเสียงรถไฟกำลังออกจากอุโมงค์แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ารถไฟเนี่ยจะออกมาจากอุโมงค์ฝั่งไหนนะคะทุกคน ออกมาแล้วนะคะ จากทางล่องค่ะ เป็นขบวนรถด่วนที่ เจ็ดหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี เดินร่วมทางล่องนะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย